ช่างภาพนะครับ อ๋อ โอเคเดี๋ยวรอตัวเช็คก่อนครับเดี๋ยวรอตัวเช็คก่อน
น้องอันดาบีเสื้อสีขาว สลับน้ำเงิน ผู้ตัดสินฝั่งนี้ ฝั่งโน้นสงกรานต์อินคำ ผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขัน สวัสดิ์ไกรเกตและทีมงานได้รับการสนับสนุนจากนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพรานกระต่าย นายกอานนท์อภิชาติสาโคและก็รองหนึ่ง รองนายกเทศมนตรีตำบลพรานกระต่ายเช่นกันนะครับรองไมตรีบางพานรองมนูสุภาพ ร้านบูมบูมสปอร์ตแล้วก็ ร้านพระเครื่องพุทธคุณอ้ำเพชรบูรณ์ เกม รอบรองชนะเลิศคู่ที่2แล้วครับ สตรี4คนชิงแชมป์กำแพงเพชร เปสพลโพเทพ กาชูมาโอ้โหยิงมาทีบุญหอมลื่น ทีบนโตกาสรันยูอยู่พัน เอานพรุษบุญวิเศษ จะเป็นกางูเหลือมกับเชือกกล้วยหรือไม่ คู่นี้เคยชิงกันใน ทดสอบปากของใต้ครับ ผู้เล่นก็เปลี่ยนไปบ้าง สนันยู ย้อนกลับไปให้ณัฐพงษ์ เดี๋ยววานิชไปให้สิริชัยบัวเทศ สิริชัยฝากสั้นมาให้ณัฐพงษ์ขวายาวไป สนันยูอยู่พัน สนันยูซ้ายมา ประธานกิจมาประธานจิ้มขึ้นหลังมา ณัฐพงษ์เที่ยววานิชจ่ายมา โอ้ติดเป็นคนโพเทพออกมาดูนี้ประธานโอ้โหนี่สนันยูเกี่ยวไม่ทัน ผู้ดีบุญยัง จะเล่นดูนี้ขึ้นมาผู้ดีเล่นสั้นมานพรุษบุญพิเศษฝากให้ผู้ดีบุญยังกระชากไปเลย ผู้ดีโอ้โหยิงมาติดณัฐพงษ์เดียววานิช ดูนี้สิริชัยบัวเทศสิริชัยเอาซ้ายมาให้สรัญยู สรัญยูอยู่พันให้ณัฐพงษ์เดียววานิชณัฐพงษ์ออกขวามาให้ประธานกิจมา ประธาน สายยาวมา ให้ณัฐพงษ์เดียววานิชณัฐพงษ์ขวามา เหลือไปที่ประธานกิจมา ประธานยิงไกลเข้ามาโอ้โหติดวิเชียรรีรัตเซฟด้วยเท้าได้ รู้ แข้งรู้ขารู้ใจรู้ทางกันดีครับคู่นี้ เจอกันบ่อย ทั้ง7คนและฟุตซอล โอ้ติดบล็อก อย่างน้อยกำแพงเพชรก็ เหลืออยู่1ทีมนะครับ โอ้ ทีมยัดเข้ามาวิเชียรมณีรัตน์ออกขวาเร็วมาให้เป็นพุทธพลเนี่ยต่อกลับมายิงมาเตะโอ้โหเนี่ย ณัฐพงษ์เดี่ยววานิช เป็นพลเล่นสั้นยาว คืนมาให้นพรุษบุญวิเศษมาที่วิเชียรมณีรัตน์ วิเชียรขวามานพรุษ ไปที่วิเชียร ภูวดีบุญจัง ภูวดีเล่นฟุตซอลเดินสายระดับภาคเหมือนกันนะ โค้ชพนิษฐ์วรรณศาสตร์ วิเชียรมณีรัตน์ ยิงไกล จริงๆกัน0-0อยู่ครับรอบรองชนะเลิศคู่ที่2ใครชนะเราจะ รู้แล้วว่าจะใครจะไปชิงกับ JDC ประธานคืนหลังมา หลังอยู่เคาะคืนมาให้ณัฐพงษ์เปลี่ยนซ้าย ประธานโยกกลางให้สิริชัยบัวเทศ ขวามา โอ้ ยิงไปโอ้โหเยี่ยมดีนะ บล็อกในเข่า ประธานจิตมา ประธาน เดินจันให้สิริชัยบัวเทศ ประธานคืนหลังมาให้ณัฐพงษ์เดียววานิสรัญยูอยู่มันยิงที่ยาไปแม่ เตะ โอ้ตัดสินตรงนี้จิรวัฒน์ชมพูศรีชี้ให้ไปทาง ฝั่งทีม บ้านเรือนแก้ว ย้อนยาวมาให้ณัฐพงษ์เดียววานิช ประธานใจหนีออกมา สรัญยูกระชากไม่ผ่าน ผู้ดีโยกขวามาไหลออกซ้ายให้นพดลบุญวิเศษ นพดลโดนประธานจิตมาดักไม่ได้ครับกระชากโต้กลับ ประธานยกหลบมาได้ นพดล ประธานขวาออกขวาให้สิริชัยบัวเทศสิริชัยตะวันออกซ้ายมาให้ประธานจิตมา ประธานถือหลังไว้ ณัฐพงษ์เอียวานิชณัฐพงษ์ ซ้ายมาให้ประธานจิตมาประธาน คืนไปณัฐพงษ์ ขวาไป สิริชัย สกัดเตะบล็อกไปที่บนโพเทพออกมาได้คิกอินส่งบอลเข้ามา ณัฐพงษ์ขวางมาทางซ้ายให้ประธานจิตมา ประธาน ณัฐพงษ์มาให้สรัญยูอยู่พันสรัญยู ณัฐพงษ์ อีกทีนึงสิริชัยบัวเทศ สิริชัย กระแทกคืนมาให้ สรัญยูอยู่พันต่อ ณัฐพงษ์สิริชัยแตะมาให้ประธานจิตมา นพดลขวางไว้ เปิดมาให้เป็นคนใหม่บังไว้ดีครับเมื่อกี้ สรัญยูณัฐพงษ์กัดออกขวา ลูกคิกอินริมเส้นเข้ามาของทางฝั่งทีม น้องอันดาบี นพดลบุญวิเศษไปที่เป็นบุญโพเทพ ไปทุกคนมาภูดีบุญจัง ภูดีขึ้นหน้าไม่ได้ย้อนกลับมาให้ วิเชียรบริรัตน์ วิเชียรเปรตพุนพลิกออกขวาภูดี ซ้ายโอ้ยข้ามมาครับนพดลบุญวิเศษ มีโอกาสทักทายไปบ้าง เริ่มใหม่ครับทั้งฝั่งทีมบ้านเรือนแก้ว มาที่สิริชัยบัวเทศ ประธานยิงเข้ามาติดวิเชียรบริรัตน์สิริชัยตาม เล่นทิ้งเกินหลังไปณัฐพงษ์เดี่ยววานิชขวาไปสรัญยูอยู่พัน ณัฐพงษ์ ประธานยิงไปติดภูริบุญจางออกมา ประธานเจ็ดมาขืนหลังยาวมาให้ณัฐพงษ์เดี่ยววานิชขวาไปสรัญยูกระชาก ยิงมาผ่านหน้าประตูไปครับแม่ตรงนี้ น้องดาบีเล่นแล้วมาเป็นบุญโพเทพ ไปทัพพุนยัง ข้ามมาให้โอ้โหจับบอลเนียนมากสิริบุญหอมลื่นอยู่ตัวฟุตซอลลีกกรุงเทพนะครับเนี่ยสิริบุญ กับราชภัฏกำแพงเพชร ไม่ทันครับสิริบุญหอมรื่น ณัฐพงษ์ โอ้เดียววันนี้ขวาไป ประธานคืนมา ตั้งต้นเซตบอลต่อบอลกันใหม่ครับทั้งฝั่งทีมบ้านเรือนแก้วสิริชัยบัวเทพ สิริชัยคืนมาณัฐพงษ์เกี่ยววานิชขวาไปประธานจิงมาเกี่ยวแหมตรงนี้บอลเลยเข้ามาหาฝั่งนี้ เป็นบุญบังออกไป วิเชียรบริรัตน์เล่นมา สิริบุญขวางยาวมาให้กับเปรตบุญโพเทพ ยิงไกลโหดชนสามเหลี่ยมเสาสอง เกือบไปเหมือนกันตรงนี้เปรตบุญโพเทพนี่ศิษย์เก่าปทุมคงคา รอบรองชนะเลิศใครชนะเข้าชิงครับ ณัฐพงษ์เกี่ยววานิช สรัญยูอยู่พันปอดริมเส้นประธานปอดติดบล็อกประธาน โอ้โหเข้าบอลไปไหนครับสรัญยู แม่เข้ามาบล็อกแล้วครับนพดลบุญวิเศษ เดินมา โอ้โห มาโดนโต้บ้างสิริบุญหอมเลย ฉีกออกขวามาโอ้โหนี่ณัฐพงษ์เดียววานิช ล้มขวาสกัดออกมาได้ครับตรงนี้ เปรตพลโพเทพขืนหลังยาวมาให้วิเชียรบริรัตน์วิเชียร มาที่ นพรุษเคาะคืนมาให้วิเชียรบริรัตน์ วิเชียรซ้ายไป ให้กับสิริบุญหอมรื่น วิเชียรต่อไปทีนพรุษบุญวิเศษ นพรุษ มาโอ้โหนี่ นพรุตจิ้มมา บอกคิวไว้สิริชัยบัวเทศมาอีกนั่นพวกเดียววันนี้ เปิดโลกกลับมาไม่มีใครครับนี้บอลมาถึงวิเชียรบริรัตน์ของน้องอันดาบี รอบรองชนะคู่ที่สอง โอ้โหจังหวะสับไม่ได้เกี่ยวหนีได้ครับไหลมา นพรุตดึงมา นพรุตแตะโอ้โหนี่สิริบุญ ผู้ตัดสินจิรวัฒน์ชมพูศรี ที่ ลูกเตะมุมให้ทางฝั่งทีมน้องอันดาบีได้เลยครับ0-0ครับ ย้อนยาวมา ให้กับวิเชียรมณีรัตน์ขวาคืนไปนพดลบุญวิเศษ นพดล เป็นบุญมาให้สิริบุญสิริบุญพลิกหนีไป ด้านข้าง ให้นพดลเปลี่ยนขวามาให้เป็นบุญเป็นบุญโยก สร้างจังหวะยกมาให้กับสิริบุญหอมรื่น สิริบุญ นพดลเป็นบุญเคาะคืนมาให้วิเชียรมณีรัตน์ วิเชียร มาเปิดไป ได้ของบอลต่อเนื่องครับจังหวะนี้ของน้องอันดาบี วิเชียรมณีรัตน์ขวามาให้เป็นบุญยิงกันทีโอ้โห แล้ว มีประตูเกิดขึ้นแล้วเอาแล้วครับความมันมาแล้วครับช่วงท้ายเกม โอ้ โอ้นพรุตโอ้สิริชัยยิงจัดเข้าไปแม่ตรงนี้ เอาแล้วคาโบคาโบคาโบ จัมโบ้ ประธานจิตมา อาสาเล่นเองครับ โอ้โห เอาแล้วครับหนึ่งเท่าแล้วครับ จิงไก่เข้าไปมากแม่เลย สิริชัยบัวเทศตามมากราบซ้าย ล็อกหนี บล็อกได้ครับนพรุตประธานจิตมาถอดยิงไปติดนพรุต วิชัยคือหลังมาให้ณัฐพงษ์เดี่ยววานิช ณัฐพงษ์ขวาไปให้สรัญยูอยู่พัน สิริชัยยิงยัดเข้าไป ฝั่งนี้ขอมั่งนะ แล้วแต่ประสบการณ์เลยครับ เปทพลโพเทพ ก็เป็นนักมวยเคยไปชกต่างประเทศนะครับนี่ โอ้โหไม่ตรงกรอบ ประธานจิตมา ประธานถือไปให้ณัฐพงษ์เอี่ยววานิช ไม่ใช่ละโอ้โหเปิดออกมาครับตรงนี้ นพนุชบุญวิเศษไปให้กับสิริมนต์หอมรื่น สิริมนต์มา ไปที่ สิริมนต์อีกครั้งหนึ่งจ่ายไม่ทะลุครับ หมดเวลา ก็ต้องหาผู้ ชนะด้วยการยิงจุดโทษนะครับ1-1ครับ น้องดาบี ได้ก่อนครับ
ไอ้จูตายแล้วก็อะไรจูเราอะ เออ รถชน สระบุรีอะชนแล้วหนี
ประธานกิจมา
เขาลงเฟซเมื่อกี้เนี่ย
ดูเฟซใคร
ดูเฟซของพวกเปิดมันพวกอะไรเขา
ประธานกิจมาคนที่หนึ่ง
ลองดูเฟซมันก็ได้
ประธานโอ้หลังเสา
มันโดนชนแล้วมีไง
ต่อไปก็จะเป็นคนที่หนึ่งของทางฝั่ง
เขาไม่เกี่ยวเราเขาบอกเราเขาบอกว่าโพสต์นี้แต่เขาไม่เกี่ยวเขาไม่โทษวันนะเขาบอกแล้วไม่เกี่ยวนักกีฬาแต่เขาเปิดกล้องเขาจะเอาเรื่องนักกีฬาเขาไม่เอาเรื่องเราเขาคุยกับเขาแล้ว
วิเชียรมณีรัตน์ วิเชียร ไม่ตรงเหมือนกันตรงนี้ บ้านเรือนแก้ว ได้คนที่สองโดยณัฐพงษ์เดี่ยววานิช
จูตายเหรอ เมื่อไหร่
ไม่ได้เหมือนกัน
แล้วใครบอกอ่ะ
จ้างรู้ไหนมา
ฮะ
จ้างรู้ไหนมา
ใช่ไหมใช่ปะ อ๋อมีคนลงเมียมันไม่ตายใช่ไหม มันมีแฟนอ่ะ
เอกพล ผู้ทำในเวลาได้
ถามไอ้นั่นดินะไอ้อ้นอ่ะ ไอ้อ้นรู้ไหม
โอ้โห
ไอ้แบงค์รู้เหรอ ไอ้จูเมื่อไหร่เนี่ย
ก็
เพิ่งเสียสักพักนี่เหรอ
เป็นอันว่า น้องอันดาบี เข้าชิงเจษฎา JDC
JC กับบ้านเรือนแก้ว ชิงใช่ไหมครับ ชิง อ๋อดา
อันดาชนะจุดโทษเมื่อสักครู่
ดูเป็นเฟซกิน เพจ มัน ไป มันโพสต์ว่ารบกวนด้วยใครรู้จัก
เราไป
ดูผมกด
เออมึงลองดูดิเดี๋ยวไม่แน่